โอเคครับก็กราบสวัสดีนะครับทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Fate Grand Order นะครับผม ก็ อันนี้เป็นคลิปแรกนะผมคลิปแรกแล้วก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายด้วยนะครับ ก็ฝากติชมกันได้นะผมคอมเมนต์ติชมกันได้ ขาดตกบกพร่องยังไงบอกกันได้ครับผมยินดีปรับเปลี่ยนเสมอ นะ ก็หลังจากที่ผมสังเกตในกลุ่มมาละกลุ่ม Fate ไทย ว่าค่อนข้างคึกคืนนะผมมีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจาก ไม่ว่าจากเกม อ่าลางดาวใช่ไหม แล้วก็จากการที่เห็นโฆษณาแล้วจากการที่เห็นตู้เทียแมทหรือเดรโก้เข้านะผมอ่ะ พูดแล้วไปดูหน้าตู้กันดีกว่าสักนิดนึงอ่า ด้วยความน่ารักและความสวยงามของน้องๆนะผมเรียกว่าทำให้ผู้เล่นหลายคน สนใจและเข้ามาเล่นกันค่อนข้างมากนะผมรวมถึงลางดาวด้วยที่ มีการ spoil ว่าจะมีการ collab กับ Fate ซึ่ง มีการปล่อยตู้มาแล้วและมีผู้เล่นหลายคนสนใจว่าเฮ้ยเกม Fate อะแม่งหน้าตามันเป็นยังไงวะอยากลองดูอยากลองสัมผัส ก็ได้เข้ามาเล่นและมีตั้งคำถามกันหลากหลายซึ่ง คลิปของ YouTube ทั้งในสมัยก่อน ลากยาวมาถึงปัจจุบันก็ยังใช้ได้กันหลายๆคลิปถึงมันจะเก่าแล้วนะ บางคลิปอาจจะ สามสี่ ปี ห้า ปียังใช้ได้เกือบทั้งหมดเลยใช้คำนี้ละกัน แต่ก็มันเก่าไปเพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะลองมาปูพื้นฐานซะหน่อย แล้วก็รวดตอบคำถามหลายๆคำถามเลยละกันเนาะว่าเป็นยังไงสำหรับผม ผมเป็นผู้เล่นใหม่เล่นได้ประมาณสี่เดือนโดยประมาณไม่เกินสี่เดือน ซึ่งผมก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของผมเองด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงต้องแก้ยังไงเพราะว่าผมเป็นผู้เล่นที่แทบไม่ได้ศึกษาหาอะไรเลย เริ่มเล่นมาก็ใส่ตั้มตั้มตั้มไปก่อนเลยอย่างอื่นค่อยว่ากันอืมมีทดลองผิดถูกกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ออกมาค่อนข้างน่าภูมิใจนะครับผมโอเคมา เรามาเริ่มกับคำถามแรกกันเลยตัวละครสี่ดาวควรรีหาไหม แล้วตัวละครห้าดาวควรเลือกตัวอะไรครับโอเคคำตอบตรงนี้ มันขึ้นอยู่กับคนเลยส่วนตัวมองว่าขึ้นอยู่กับคน มันไม่ค่อยได้ fix อะไรอ่าแต่ถ้าเกิดจะรีจริงๆ สี่ดาวผมแนะนำแนะนำนะว่าเป็นเฮอร์คิวลิสดีที่สุด ถามว่าทำไมเป็นเฮอร์คิวลิสในมุมมองผม มองว่าหนึ่งมันเป็น class Berserker สองมันเป็นตัวตีสด สามมันไปได้ทุกสถานการณ์เอาไว้หลังสุดก็ได้ไว้แถวหลังสุด ไว้เป็นตัวอ่าเขาเรียกว่าปิด damage นะผมสำหรับเฮอร์คิวลิสเนี่ย ทำให้ทีมมันค่อนข้างคล่องนะครับผมไปได้หลายที่หลากหลาย เลี้ยงตัวเองได้มีตายเกิดมี buff damage มี buff ดาวครบเครื่องนะ ใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมยัน end game นะฮะส่วนที่เหลือก็ แล้วแต่ความชอบแล้วกันผมใช้คำนี้แล้วกันสี่ดาวไม่มีอะไร fix ตายตัวเป็นพิเศษอ่า แล้วห้าดาวห้าดาว เลือกอะไรดีครับโอ้โหเป็นคำถามที่แม่งยากยากเฮี้ยๆเลยเอาจริงๆครับนี้ เพราะมันตัวดีมันค่อนข้างเยอะนะตัวเป็นตัวแจกฟรีที่ดี ไม่ว่าจะเป็นตัว sup อ่าอย่าง แคตเตอร์นะผมจำชื่อไม่ได้อ่านชื่อไม่ค่อยออกด้วยนะผมก็จะเป็นตัวไหนเอ่ยตึ๊ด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  ตัวนี้อ่าสำหรับตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะผมมีชาร์จเกจให้ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องอัพ skill ก็ชาร์จเกจให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามึงอัพเต็มก็ยัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แต่ไปเพิ่มอย่างอื่นเช่นเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มป้องกันแทน ซึ่งก็ใช้ได้ถือว่าใช้ได้เป็น choice หนึ่งที่ทุกคนค่อนข้าง แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องไปหา sup ตัวอื่นเพิ่มละมันเกรดตัวเดียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันคุ้มค่าใช้คำนี้แล้วกันอ่ะ ส่วนโฮกุหรือ เอ็น พี อ่ะแล้วแต่คนถนัดเรียก ก็มีทั้งอ่าลดลดลดเกรดใช่ป่ะอ่ามันเรียกลดเกรดศัตรูติดชาได้ใช่ป่ะล้าง buff ด้วยถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เป็นประมาณนี้ซึ่งมันก็โอเคนะมันถือว่าดีใช้ได้เอาไปต้นเกมก็ได้ late game ก็ได้ไว้พอมี sup ดีๆ ค่อยเปลี่ยนกับพี่แกเขาก็ได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ค่อนข้างใช้ได้ แต่ส่วนตัวมองว่าห้าดาวเลือกตัวอวยเลยคุณชอบอะไรเลือกไปถ้าเกิดไม่มีก็เลือกตัวนี้แล้วกันเอาเป็นงี้ดีกว่า เพราะว่าสุดท้ายไม่ว่ายังไงคุณก็จะต้องไปเล่น sup meta อยู่ดีอ่ะ อันนี้ตัดไปละคำถามข้อแรกนะผมที่คนมักจะถามบ่อย คำถามข้อสองเกมนี้เล่นยากไหมครับ ไม่ยากถ้าคุณรู้ mechanic เกมโอเคเรามาเข้าใจกันก่อนว่าเกม Fate เนี่ยมันใช้ ระบบเกมแบบเก่าแบบ turn-based แบบเก่าก็คือ turn ฉัน turn นายแค่นั้นเลย turn ฉัน turn นาย turn กู turn มึงจบ ก็คือไม่มี lead speed ไม่มี crit rate crit damage ไม่มีไม่มีให้เห็นแบบเป็นตัวเลขแบบกลมๆตรงๆเลยถ้าเกิดเราเข้าไปดูใน stat ตัวละคร อ่าสักตัวหนึ่ง เราจะเห็นได้ว่า ข้อมูลตัวละครแม่งไม่มีส้นตีนอะไรเลย นะครับก็จะมีแค่เนี้ยที่บอกได้ว่าเฮ้ยแม่งเป็น C เป็น B เป็น ซึ่งมันมันไม่มีใครรู้นอกจากคุณจะไปเข้าวิกิหรือเข้าไปดูข้อมูลอื่นๆที่มัน ที่เขาเจาะเจาะลึกในเว็บต่างๆใช้คำนี้แล้วกันซึ่ง มันก็ไม่ได้เห็นผลต่างกันเยอะขนาดนั้นนะฮะ ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบเกมมันก็จะแค่นี้เลยเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องคิดมากว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งกูต้อง lead speed เท่าไหร่กูต้องทำยังไงไม่ต้องฮะ เน้นชนะธาตุเน้นชนะไอ้คลาสก็พออย่างถ้าเป็น Berserker ที่บอกใช่ป่ะก็จะเป็นชนะทุกทางแล้วก็แพ้ทุกทางเหมือนกันตีทุกคนเจ็บและฉันก็โดนตีเจ็บเช่นเดียวกันอ่า ก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับข้อที่สอง แล้วข้อที่สามที่มักจะเจอบ่อยสุดนะผมก็คือ การผ่านด่านแต่ละอย่างเนี่ยเออจริงๆมันควรไปรวมป่ะหัวข้อแรกขออภัยฮะเอาไปรวมหัวข้อหัวข้อสองก็ได้ก็คือเกมนี้ยากไหมใช่ป่ะอ่าเอาไปรวมซึ่งณ patch ปัจจุบัน สองจุดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง จริงๆมัน ตั้งนานละแต่สำหรับคลิปที่ผมอัดก็คือ patch สองจุดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะผม มันสามารถยืมตัวเพื่อนได้อะพูดผิดมันไม่จำเป็นต้องเพื่อน ยืมตัวใครก็ช่างได้หมดเลย ขอแค่มึงยืมเอามาใช้ได้เลยลงได้หมดลากให้มันแบกไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องคิดมากเนี่ยให้ตัวมันแบกไปอย่างนี้เลยเนี่ยคุณเลือกสักคนหนึ่งปั๊บแล้วเลือกได้เลยว่าจะใช้ของใครซึ่งถ้าเป็น patch เมื่อก่อนเนาะจากที่ฟังเพื่อนผมเล่าแล้วคนในกลุ่มเล่ามาก็คือ มันจะไม่สามารถใช้โฮกุได้แต่ณปัจจุบันที่ผมเล่นตอนนี้ มันสามารถใช้โฮกุได้แล้วโดยที่ ไม่ต้องไม่ต้อง add เพื่อนหรือกด follow อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณสามารถเอาตัวเขามาใช้ได้เลยและให้แบกได้ยาวๆยันด่านโอเบลอตเลยก็ได้เนาะ ได้เลยโอเบลอตไอ้ทั้งหลายแลเนี่ย เนี่ย แบกได้ยาวๆจนจบ story เลยจนมันจะมีจนถึงช่วงหนึ่ง ก็อีกบทสองบทสุดท้าย ที่คุณจะต้องใช้ตัวของคุณละซึ่งตัวของคุณก็ไม่ต้องคิดมากเพราะสุดท้ายคุณก็จะเป็น มาชูเป็นหลัก อ่าอัพน้องมาชูเป็นหลักอยู่ละเพราะฉะนั้นเกมเล่นไม่ยากครับ status ไม่ต้องสนเยอะ รู้ mechanic buff skill กับกดใช้ท่าเรียงกันได้กับดวงคุณดีแม่งการ์ดขึ้นมือแค่นั้นจบชนะทุกอย่าง อ่าต่อไปคำถามข้อที่สามนะผม ก็คือ อ่าตัวละคร เอ็น พี นี้ เอ็น พี นั้นต้องใช้เท่าไหร่ครับ เอ็น พี นู้น เอ็น พี นี้ เอ็น พี หนึ่ง ใช้ได้ไหม เอ็น พี สอง ใช้ได้ไหมคำถามยอดนิยม โอเคเรามาเข้าใจเรื่อง เอ็น พี กันก่อน เอ็น พี ก็คือโฮกุหรือถ้าไม่ตายเกจเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณสามารถใช้ได้ นะครับผมก็คืออันนี้เดี๋ยวมีภาพขึ้นมานิดนึงอ่าเหมือนเดิมฮะตัวเดิมขี้เกียจไปเลือกเยอะ โฮกุนะครับผม อ่าอยู่นี่ อ่า โฮกุคืออันนี้ความแรง max เต็มที่หนึ่งร้อยนู่นนี่นั่นบาบาบาว่ากันไปซึ่งสำหรับเกม Fate Grand Order อันนี้มันจะต่างจากเกมอื่นนิดนึงคือ คุณไม่จำเป็นต้องปลด เอ็น พี ก็ได้ ไม่ส่งผลเยอะ อาจจะ damage เพิ่มขึ้นไม่เท่าไหร่อ่าถ้า เอ็น พี หนึ่ง ไป เอ็น พี สอง damage ส่วนตัวผมมองว่าเพิ่มไม่กี่แสน ไม่ส่งผลต่อการเล่นขนาดนั้นสำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเริ่มต้น ที่ต้องการอย่างอื่นเพิ่มอ่าเพราะว่าถ้าเกิดคุณจะมานั่งปลด เอ็น พี ตัวละคร คุณเอาเพชรส่วนนี้ไปทำอย่างอื่นดีกว่าเดี๋ยวเราไปหัวข้อต่อไปอันนั้นเก็บไว้ก่อนเอาไปหัวข้อต่อไปโอเค แล้ว เอ็น พี เนี่ย มันแรงยังไงครับก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือถ้าเป็นโฮกุหมู่ความแรงจะอยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น พี หนึ่ง ถ้าเพิ่ม เอ็น พี สอง ก็เป็นห้าร้อย เอ็น พี สาม ก็หกร้อยเพิ่มไป แล้วถ้าเป็นโฮกุเดี่ยว ก็จะเพิ่มที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเริ่ม เริ่มต้นที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มไป หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย ซึ่งเกมนี้ โฮกุหนึ่ง อ่า เอ็น พี หนึ่ง พูดผิด หรือโฮกุหนึ่งก็ได้ใช้ได้เหมือนกัน เอ็น พี หนึ่ง คุณสามารถไปได้ทั้งหมดเลย คุณไม่ต้องจริงจังเฮ้ยเฮีย ผมต้อง เอ็น พี ห้า ถ้าตัวไม่อวยขนาดนั้นไม่จำเป็นต้อง เอ็น พี ห้า หรือ ถึงตัวคุณอวย คุณก็ไม่จำเป็นต้อง เอ็น พี ห้า เพราะว่าถ้าเกิดทีมคุณไม่พอ ทีมคุณไม่ครบ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเก็บไว้ก่อน เพราะนั้น เอ็น พี หนึ่ง คือคำตอบของคุณ คุณไม่ต้องไปจริงจังขนาดนั้น ใครจะบอกว่า เฮ้ย น้องตัวเนี้ย เอ็น พี สอง ถึงจะดี เฮ้ย น้องตัวเนี้ย เอ็น พี สาม ถึงจะดี ไม่ต้อง อย่า stop คุณกำเพชรของคุณให้แน่นๆ แล้วกำไว้ให้สุดมิดเลย แล้วคิดในใจว่า ไอ้เหี้ย ถ้ากูปลดตอนนี้ไปอ่ะ กูปลด เอ็น พี สอง ไป แม่ง damage กูเบา อันนี้จากใจผู้เล่นเริ่มต้น สี่ เดือนเหมือนกันครับ แล้วทีนี้ เราก็จะไป choice ข้อต่อไปก็คือข้อที่สี่ แล้วอย่างนี้ถ้ามีเพชรควรเอาไปทำอะไรถึงจะคุ้มค่าคำตอบครับ เปิด sup meta ซึ่ง meta เนี้ยมันเป็น meta ถาวร เกมนี้แม่ง sup แทบไม่ไม่เปลี่ยนแทบไม่เปลี่ยนเลยผมใช้คำนี้แล้วกัน ก็คลาสสิกฮะ สามตัวสี่ตัวแรกเลยที่คุณควรมีควรเปิดและมันต้องมีมันต้องมีของมันต้องมีและต้องมี ก็คือหนึ่งเลย โคยันครับ โคยันเป็นหนึ่งในตัวที่แม่งมึงต้องมีใน ไอ ดี เพราะว่ามันเป็น sup ที่ลด cooldown และไปได้กับทุกทีม ลด cooldown ไปได้กับทุกทีม อันนี้ตัวหนึ่งนะ ตัวที่สอง โอเบลอดครับโอเบลอดคลาสสิก แม่งเร่งเกต เร่งเกตเพิ่ม damage โฮกุแบบหนักหน่วงเฮี้ยๆเอาไว้เป็น sup เอาไว้เป็น sup เทค sup สองตัวฟึบๆเอามา ซึ่งแม่งไปได้กับทุกสีไม่ว่ามึงจะใช้ N ไอ โฮกุสีฟ้า สีแดง สีเขียว มึงไปได้หมดตัวนี้ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้คุณควรมีสำหรับ sup สองสีแล้วก็จะมีอีกตัวก็จะเป็น แคทเทเรียใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดแคทเทเรีย ไออาร์เทเรียแคทเตอร์อ่าถ้าจำไม่ผิดนะ ก็อันนั้นก็จะเป็น sup เฉพาะสีนิดนึงก็จะเป็น sup สีฟ้าแล้วก็ สกาดี้ชุดว่ายน้ำอ่าก็จะเป็น sup สีเขียว แล้วก็สกาดี้แคทเตอร์ก็จะเป็น sup สีเขียว อันนี้ก็จะ ยิบย่อยออกไปแต่สองตัวแนะนำก็คือโอเบลอดยังไงคุณก็ต้องมีนะ แล้วก็คอยันยังไงก็มีไปได้กับทุกสีถึงข้อเสียอย่างเดียวคือ ถ้ามันไปนอกเหนือจากกลุ่มสีแดงเนี่ย มันอาจจะเบาไอ damage โฮกุมันจะ drop ลงมานิดนึง แต่ก็ไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นเอาจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปได้กับทุกสีคุณควรมี ถ้าคุณมี สองถึงสาม ตัวนี้ sup สาม สี่ ตัวนี้ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้เลยปั๊บปั๊บปั๊บอ่า ถ้าคุณมีเมื่อไหร่ วินาทีนั้นคุณอยากเอาเพชรไปถลุงกับหาอะไรก็เชิญเลย วินาทีนั้นคุณอยากไปเปิดตัวส้นตีนอะไรเชิญนะครับ เอ็น พี แม่งจะเอาเอาสักร้อย เอ็น พี ก็ได้แล้วแต่มึงเหอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องมี sup อ้าวแล้วอย่างนี้ ถ้าผมไม่เปิด เอ็น พี มันก็เบาสิครับ ไม่ครับคำตอบคือ sup ให้ทุกคนคิดไว้ก่อนเลยข้อที่หนึ่งหัวข้อหนึ่งเลยว่า sup ต้องมาก่อน skill sup ต้องเต็มก่อน ไม่ใช่เกมเนี้ยมันจะไม่ค่อยเหมือนเกมอื่นคือ เชี่ยตัวแบกนึกออกใช่ปะปกติเราจะมีตัวแบกตัวอวยตัวแบกตัวหนึ่ง ที่สามารถแบกทุกคนไปได้ทุกที่ตัวเดียวแม่งแบกถลุงรุมไปจนไปถึงช่วงหนึ่งที่เราเริ่มทำ sup ไม่ใช่สำหรับเกมส้นตีนนี้ เกมส้นตีนนี้คือ ถ้าหากคุณไม่ทำ sup ตัว damage คุณก็จะเบาเป็นลมตดเลยอันนี้คือความจริงนะเพราะฉะนั้นควรทำ sup ก่อน เดี๋ยวผมอาจจะมีคลิปเอามาแปะเพิ่มให้คุณดูความต่างว่า มี sup กับไม่มี sup ต่างกันมากน้อยแค่ไหนอ่ะเอางี้แล้วกัน แล้วทีนี้ หัวข้อต่อไปตัวไม่กี่ดาวตัวงงแงงหนึ่งดาวสองดาวพวกนี้ ควรทำอะไรกับมันดีควรย่อยหรือควรเก็บหรือยังไงดี ส่วนตัวมุมมองผม คุณควรเก็บไม่ว่าคุณจะเปิดฟรีก็ช่างเปิดฟรีหรืออะไรช่าง คุณควรเก็บแล้วนำมาปลด เอ็น พี ให้มันเป็น เอ็น พี ห้า ทุกตัวก่อน แบบนี้เป็นต้น ถามว่าหุ้ยทำไมต้องเอามาปลดเป็น เอ็น พี ห้า ด้วยครับเพราะว่าในอนาคตคุณจะต้องเอาไปใช้ในด่านปัจจุบัน ก็คือ Lost Belt เจ็ดป่ะถ้าจำไม่ผิด <coughs> นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรเก็บไว้และควรปั้นไว้ทิ้งไว้ไม่ต้อง up skill ก็ได้ขอแค่ปั้นให้มันมีเวลก็พอ พอมีเวลเสร็จก็ปล่อยมันมีเวล up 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 มีเวลเสร็จปล่อย up up มีเวลเสร็จปล่อยจบแค่นั้นพอถึงระดับหนึ่งตัวมันจะเริ่มเอามาใช้ละ เริ่มเอามาเพิ่มความหลากหลายนู่นนี่นั่น โอเคแล้วถ้าผมไม่มี sup meta อย่างที่บอกละครับไอ้พวกคอยันนี่เนี่ยพวกเนี้ยโอไปลงไอ้บอด ควรทำไงอันนี้ผมก็อยากบอกตรงๆว่าไปดู YouTube ครับเพราะผมไม่รู้จริงๆผมกล้าพูดผมไม่รู้เลยว่า sup สามสี่ดาวเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างเพราะว่าผมมาทันคอยันและผมมาทันโอเบลอด ไอเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้ทำเนี่ยตัวเล็กๆน้อยๆผมไม่ได้แตะเลย sup พวกนี้ผมจับแค่สอง sup เนี่ยตั้งแต่เล่นมาอาบวกสกาดี้แคตเตอร์อีกตัวหนึ่ง จบผมจับแค่สามตัวนี้แล้วแม่งเล่นยาวฟาร์มยาวมาเลย คำถามข้อสุดท้ายก็คือคำถามข้อที่ห้านะผมที่คนมักจะถามกันคือ ลูกบาศก์สีขาวเนี่ย อ่าลูกบาศก์สีขาวอันนี้ แลกอะไรคุ้มสุดครับอ่าคำตอบก็คือแลกของ ทำตัว sup up skill sup ทำให้ได้ก่อนกับตัวหลักอ่าถ้าคุณเล่น ไปถึงระดับหนึ่ง ลูกบาศก์เนี่ย มันจะพอไว้สำหรับแลกไว้ up skill ให้พวกตัว sup กับตัว damage ของคุณจนครบเลยจนเต็มได้ประมาณสามตัวสี่ตัวห้าตัวประมาณนั้น โดยเฉลี่ยน่าจะอยู่ประมาณห้าตัวหกตัวเอาจริงนะอันนี้พูดจริงๆไม่ไม่ล้อไม่ไม่ล้อเล่น แล้วช่วงนั้นอ่ะคุณใช้ อ่าน้อง น้องมาชูเป็นหลักนะ แล้ว ก็ตัวเพื่อนเป็นหลักที่เหลือตัวอื่นคุณยังไม่จำเป็นต้องอัพ skill ก็ได้คุณอาจจะอัพแค่เลเวลกับดาวมา แค่นั้นพอ แต่ถ้าเกิดเป็นเฮอร์คิวลิสคุณก็อาจจะอยากอัพ skill เพิ่มสักหน่อยให้มันตีแรงนิดนึงแบบลงมาปิด damage ตั้มตั้มตั้มตีจบแค่นั้น อ่ะก็เป็นประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกบาศก์เนี่ยคุณเก็บไว้ก่อนก็ได้ถ้าคุณยังรู้สึกว่าไอ้เหี้ย กูยังไม่อยากอัพว่ะกูยังไม่มีตัวอัพกูยังไม่มีตัว sup กูยังไม่มีตัวอวย กูยังไม่มีตัว damage ที่ไว้ปิด damage ยังไม่ต้องแลกก็ได้ครับอันนี้จากใจเก็บไว้กำมันให้ดีๆเพราะถ้าเกิดเมื่อไหร่คุณจบด่านแบบผมแล้วแม่งเสือกเอาไปอัพตัวมั่วซั่วแบบเนี้ยอย่างที่ผมจะให้คุณดูแล้วกัน อย่างของผมเนี่ย แม่งกลัวไปอัพตัวมั่วซั่วเนี่ยอย่างเงี้ยอัพตัวนู้นนิดตัวนี้หน่อย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยแม่งไม่เต็มสักตัวไอ้เชี่ยแม่งชิบหายแล้วกูต้องไปนั่งฟาร์มคนเดียวอีกนั่งฟาร์มของแม่งก็เสือก drop ยากอีกไอเนี่ย อันเนี้ยนี่ขนาดว่ามีด่านอีเวนต์มาแล้วนะนี่ขนาดว่ามีด่านอีเวนต์มาให้ drop ง่ายขึ้นแล้วนะกูยังตะบี้ตะบันหาทั้งวันทั้งคืนแม่งยังเพิ่งได้สามชิ้นอยู่เลย โอ้โหเกมแม่งอำมหิตชิบหายนี่กูกินแอปเปิลไปเยอะมากกินจนอิ่มแล้วเนี่ยเออก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับห้าหัวข้ออืมประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะผมข้อมูลขาดตกบกพร่องยังไง ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับมีอะไรคอมเมนต์ ตักเตือนกันได้เนาะว่าเฮ้ยควรแก้ยังไงข้อมูลตรงนี้ขาดหายยังไง ควรทำคลิปอันไหนเพิ่มมาเพิ่มเติมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับมีอะไรพูดคุยกันได้เนาะคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์มาผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมเพราะถือว่าเป็นคลิปแรกของเราและหวังว่าจะไม่ใช่คลิปสุดท้ายแล้วกัน ประมาณนี้แล้วกันนะโอเคสำหรับวันนี้ แจกกันครับผม ฮะ <laughs> ลืมบทอะไรนะลืมลืมไมค์ว่ะเดี๋ยว มันมันต้องเปิดว่าไงนะเวลาทำคลิป YouTube เนี่ยเวลาเขาอยากทำคลิปคลิปหนึ่งเขาต้องเปิดว่าไงวะลืมว่ะแป๊บนึงขอใหม่เอาละฮะก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อแม่พี่น้องอะไรวะคลิปแรกไอ้เหี้ย พี่น้องพี่น้องไหนใครพี่น้องมึงไม่มี ไอ้อ่ะไอ้เหี้ยต้องคิดบทใหม่ปะเนี่ยแย่ละโอเคครับก็สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ <laughs> ทำไมเสียงมึงจะเก๊กเสียงทำไมวะไม่เข้าใจ เออเหี้ย แค่คิดบทพูดใน YouTube มันยากอะไรขนาดนี้วะไม่เข้าใจ เอาใหม่โอเคฮะก็สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Fate Grand Order ใช่ใช่บอกว่า Fate เออถูกแล้วนี่เชี่ยเอาไป <laughs> Fate Grand Order ถูกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
Into your eyes.